เจ็ด สักกุทานสูตรว่าด้วยการเปล่งอุทานของท้าวสักกะ ยี่สิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน กลันทกะนิวาปสถาน เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น ท่านพระมหากัสสปะนั่งเข้าสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยบัลลังก์เดียวอยู่เป็นเวลาเจ็ดวัน ณ ถ้ำปิปผลิคูหา ครั้นล่วงไปเจ็ดวัน ท่านพระมหากัสสปะก็ออกจากสมาธินั้น เมื่อท่านพระมหากัสสปะออกจากสมาธินั้นได้มีความคิดดังนี้ว่า ทางที่ดีเราควรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น เทวดาประมาณห้าร้อยองค์ขวนขวายเพื่อให้ท่านพระมหากัสสปะได้รับบิณฑบาต ครั้งนั้น ท่านพระมหากัสสปะจึงห้ามเทวดาประมาณห้าร้อยองค์เหล่านั้น ในเวลาเช้า ครองอันตรวาสกถือบาทและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ ขณะนั้นท้าวสักกะจอมเทพมีพระประสงค์จะถวายบิณฑบาตแก่ท่านพระมหากัสสปะ จึงทรงแปลงพระวรกายเป็นนายช่างหูกทอผ้าอยู่ นางสุชาดาอสุรกัญญากำลังกรอด้ายหลอด ฝ่ายท่านพระมหากัสสปะเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอกถึงนิเวศของท้าวสักกะจอมเทพ ท้าวเธอได้ทอดพระเนตรเห็นท่านพระมหากัสสปะกำลังเดินมาแต่ไกล จึงเสด็จออกจากเรือนทรงต้อนรับ ทรงรับบาตรจากมือเสด็จเข้าเรือน ทรงคดข้าวสุกจากหม้อใส่เต็มบาตรถวายท่านพระมหากัสสปะ บิณฑบาตนั้นได้มีแกงกับข้าวหลายอย่าง ท่านพระมหากัสสปะได้มีความคิดอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้เป็นใครหนอ จึงมีฤทธานุภาพถึงปานนี้ ลำดับนั้น ท่านพระมหากัสสปะได้มีความคิดอย่างนี้ว่า คงเป็นท้าวสักกะจอมเทพแน่ จึงได้กล่าวกับท้าวเธอดังนี้ว่า ท้าวโกสี ทำไมพระองค์จึงทรงทำอย่างนี้ ต่อไปอย่าทำเช่นนี้อีก ท้าวสักกะจอมเทพตรัสตอบว่า ขอรับ ท่านกัสสปะ พวกเราทั้งหลายก็ต้องการบุญ จึงควรทำบุญเหมือนกัน ต่อจากนั้นท้าวสักกะจอมเทพทรงอภิวาทท่านพระมหากัสสปะ ทรงทำประทักษิณแล้วเสด็จเหาะขึ้นไปในอากาศ ทรงเปล่งอุทานกลางอากาศสามครั้งว่า โอ้ เราได้ถวายทานอย่างยอดเยี่ยมในท่านพระมหากัสสปะแล้ว โอ้ เราได้ถวายทานอย่างยอดเยี่ยมในท่านพระมหากัสสปะแล้ว โอ้เราได้ถวายทานอย่างยอดเยี่ยม ในท่านพระมหากัสสปะแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับอุทานที่ท้าวสักกะจอมเทพเสด็จเหาะขึ้นไปในอากาศ ทรงเปล่งกลางอากาศสามครั้งว่า โอ้เราได้ถวายทานอย่างยอดเยี่ยมในท่านพระมหากัสสปะแล้ว โอ้เราได้ถวายทานอย่างยอดเยี่ยม ในท่านพระมหากัสสปะแล้ว โอ้เราได้ถวายทานอย่างยอดเยี่ยม ในท่านพระมหากัสสปะแล้ว ด้วยหูทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า พุทธอุทาน เทวดาทั้งหลายย่อมเคารพรักภิกษุ ผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตรผู้เลี้ยงตนไม่เลี้ยงคนอื่น ผู้คงที่ผู้สงบมีสติอยู่ทุกเมื่อ สักกุทานสูตรที่เจ็ดจบ